สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ช่องส.เจริญพัฒนาทุกท่านค่ะ เปิดมาเบ็ดกัน
ไม่หลับไม่นอนกันเลย ใช่ไหม
ใช่แล้ว วัยรุ่นไทยไง วัยรุ่นไทยใครเขานอนกัน
อืม
อ่ะ มาเบ็ดเหมือนไม่สว่างเลยวะ
ยังหาที่วางหม้อแบตยังไม่ได้เลยพี่น้อง
<laughs>
นี่เรื่องในสายสะพานมาแล้วเจ๊เขียวเอามาคืนแล้ว
บอกแล้วว่าใส่รถมาใส่รถมา
อืม
แล้วก็ด่าจนวันนั้นตายันก็ด่าจน ด่าจนจะหาทางกลับบ้านไม่เจอโอ้
ทำงานไม่รับผิดชอบ
นี่ไม่ได้ผิดชอบแล้วมันจะมาอยู่ได้ยังไง บอกแล้วว่าพี่จำได้ว่าพี่ใส่รถมาคืนแล้ว ความจำดีจะตาย
สตาร์ททำไรวันนี้
เช็คไง
เช็คอะไร
เช็คปั๊ม เอ้ยเรายังเรายังไม่เคยลองใช่ไหมยัน
ลองตู้
เนี่ยปั๊มตัวสีขาวนี่เราเรายังไม่ได้ลองเลยสักรอบใช่ไหม
ลอง เออ
เราลองเออยังไม่ได้ลองเลย ตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ได้ลองเลยสักสักรอบ
มีอะไรไหมเจ้ากุญแจ
จะไปเจน่าจะ
ดูนี่เดี๋ยวเข้าไปตู้อัดดิ
ลองดูข้างบนดิแต่เมื่อกี้เขาลงมามันก็ไม่ได้ดูนะ
บึมบัมบึมบัม
<laughs> ข้างหน้าน่ะนะมีไหมเวลามันเดี๋ยวเวลา
เอาฟางมาใส่ไป
เวลามันสั่นๆ
เอาฟางเอาเชือกมาใส่ไป จะลองยกคอดูสักหน่อยเป็นยังไง
อ้าวแล้วเขาก็เอาไฟมาข้างหลังแล้ว คิดว่าจะลองแต่ข้างหลัง ต้องส่งส่งว่าเบ็ดเอาก็ไม่เห็นอีกแล้วนี่
เอาเด้อ
เอาเลย
ไหนล่ะ ติดไหมเนี่ย
ไปจุยอุ่น
อืม โคแบบนี้
ก็เบ็ดจะไปหมดแล้วมั้งตั้งแต่ตอนที่นั่นเมื่อกี้ ดูแต่กำลังเส้นเดียว โอ้หนุ่มไปแล้ว ครบแล้ว อะไร
ร้อน เมื่อกี้ลองแตกดูสักหน่อยเป็นยังไง
ใหม่ๆ
ไม่มันสัก
เออ โอ้ เบาๆได้ลูกพี่ โอ้ย
ซีนมันรั่ว
อ้าวเมื่อกี้ไม่เป็นไรบ้าง
ซีนมันรั่ว
อ๋อต้องเปลี่ยนไหมใช่ไหม โอเค
แล้วก็บอกอีกอันหนึ่งมาใส่ดู
อ๋อโอเคโอเค
แล้วมันได้อยู่
เออ พอแล้วพ่อเดี๋ยวมันเปลืองแต่ไอตัวนี้เปล่าๆนั่นแหละ
รั่ว
ได้หมดแต่ตัวนี้เปล่าๆ ซีลมันรั่วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้สายันจะลองเปลี่ยนเอาอีกตัวหนึ่งมามาเปลี่ยนดูค่ะว่ามันใช้ได้ไหม ถ้ามันใช้ไม่ได้เดี๋ยวก็เปลี่ยนซีลเอาค่ะ
เดี๋ยววอร์มเครื่องก่อน
อ่ะ
ได้ได้ได้ โยโย่
อ่ะเดี๋ยวจะส่งไปที่นั่นนะเด้อ อันนั้นเลย ว้าว อ้าวสายันมันไม่ได้รัด ตัวนี้ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะเพราะว่ามันแสงสว่างมันไม่พอค่ะ ก่อน อันตัวนี้นะคะเนี่ยเราเดี๋ยวจะ ให้ดูค่ะว่ามันทำงานปกติเหมือนเดิม นี่ค่ะ ตัวนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้คือมันกลับมาทำงานปกติเหมือนเดิมแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูฝั่งทางนั้นบ้างค่ะ การทำงานไอ้ที่สายันแปลงฝั่งนั้นใหม่นะคะ โอเคอ่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ตัวนี้ก็ทำไอ้ตัวนี้ก็ทำงานแล้วค่ะ ตัวนี้ก็ไม่ชนไม่อะไรนะคะอันนี้ก็ปกติเลยค่ะ
เราเยอะพอ จะร่วงไหม ต้องก่อนครับ
ฮะ อ๋อโอเคอ่ะไปเอามา ตัวนี้ก็ เดินแบบนี้นะคะเหลือแค่กรองที่ว่าสายันยังไม่ได้ใส่ค่ะ
เก็บรอยซึมรอยอะไรนิดหน่อย เนี่ยมาลุ้นดูว่ากระบอกตัวนี้มันจะซึมอีกไหมมันจะรั่วไหม
อันนี้เมื่อกี้ไปเปลี่ยนใหม่ค่ะ ตัวเมื่อกี้มันซึมค่ะ ไม่รู้ว่าจะซึมเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้เลยค่ะ ฝั่งนี้ก็ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะคะเพราะว่า ไฟหนูมันไม่ค่อยสว่าง ซึมเหมือนเดิมอ่ะ เออ เอ้ยแต่มันไม่ได้ซึมเท่าตัวนั้นไง ตัวนั้นมันพุ่งเลยนะ โอ้ยกสูงขนาดนี้เลยเหรอพ่อ <laughs> สูงขนาดนี้เลยเหรอ
นะ
สูงขนาดนี้เลยนะ สูงจัง
นี่แหละนี่
<laughs>
ถูกจัง
<laughs> มันสูงยกสูงจัง ตัวนี้ไม่เท่าตัวนั้นพุ่งเลย
นี่ไม่ซึมหรอก
เออ ทุกอย่างอันนั้นก็ทำงานปกติหมดทุกอย่างแล้ว
เดี๋ยวทดทดรอบให้มันเร็วนิดนึงมันช้าไป
อ๋อ อยากได้มาเร็วกว่านี้เหรอ
ต้องเปลี่ยนมาเล่นตรงนู้นใหม่ให้มันมันเร็วหน่อย
อ๋อ
ช้าไป
แต่มันก็คือทุกอย่างมันปกติ ปกติเหมือนเดิมค่ะ ต่อให้แปลงยังไงตอนนี้มันก็ปกติเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ บางที่มันก็อาจจะมีซึมๆอยู่บ้างค่ะ เดี๋ยวสยันก็จะไล่เช็คอีกอีกรอบหนึ่งค่ะ คืออันนี้เราแค่พากันลองก่อนนะคะ
โอเคแล้ว จับเรื่อง โอ้ เสียงดังลั่นเลย เดี๋ยวไล่เก็บพวกตรงไหนซึมๆนิดหน่อยนี่พวกนี้ซึม
อืม อืม ตรงนั้นเนี่ยเขาเห็นซึมด้วยตรงน่ะ
อืมตรงปั๊มอ่ะ
เพราะว่า เออ ไอเนี่ยมันออกตามนะ
ไม่รู้ว่า ไม่รู้กลัวว่าเขาหนีบตัวนี้มาไม่ดีหรือว่ามันซึมตัวนี้เดี๋ยวคอยเก็บนิดหน่อยก็ได้แล้ว
นั่นแหละ
แต่ชุดนี้ก็ไม่มีซึม
แต่ตัวนี้
ตัวนี้มีซึมนิดนึงนะตัวนี้ต้องเชื่อมนิดนึงนะ
เออเออหน่อยหนึ่ง
รอยเชื่อมนิดเดียว
โอ้ ณ ตอนนี้ สี่ทุ่ม <laughs>
นี่น้ำมันมันนี่เลยน้ำมันมันซึมนี่เลยคอเนี่ย
เออ เขาเพราะแต่ว่าเขาว่าตอนแรกเขาก็มองไปมันเหมือนมันแบบมันเริ่มซึม
เปลี่ยนใหม่แล้วนะตอนมันได้ซึม
นี่ตัวนี้ที่เรา
โลสะพานมันตึงไม่น่าอันนี้ที่ถอดเมื่อกี้นะ
ที่เราถอดดูเมื่อกี้
ไออะไรนะกาวไปอุด <laughs> อุดรู
<laughs>
พอจะวางงวดก่อนทำไมไม่หมุนอุดรูนะโอ้แต่ก็ปากยกได้สูงนะไม่รู้สุดอย่าง
ขยันนั่นเลย อืม ไม่รู้ว่าสิ
สุดเลยมั้ง
คิดว่าจะเอาแบบประมาณเอียงลงประมาณนี้เองนิดนึงประมาณนี้
นี่แหละเวลาขึ้นลงคนาเนาะ
คิดว่าจะยกสูงขนาดนี้
นี่มันลงต่ำแล้วแต่ก่อนสูงกว่านี้
อืม กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ตอนนี้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> ตอนนี้ก็เหลือไล่นะ
อืมได้เก็บ
เช็ค แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เราก็ยังไม่ได้นั่น
ตัวนี้ใส่ตรงนี้ ต้องใส่ ตรงนี้ มันเลยตรงนี้ เวลามันขึ้นลงมันก็จะได้อยู่องศาเดิม
มี เอฟ ซี บอกว่าขอคลิปแบบยาวๆหน่อย
ไม่มีอะไรเลยโอ้ทำไมนี่มันซึม
<laughs> เวลาถ่ายคลิปทีไรมันยาวๆไม่ได้เนอะลูก ลูกชอบร้องเวลาถ่ายคลิปตลอดเลย
ทำไมมันซึมเนาะเนี่ยอืม
นี่ตัวนี้อะไรเนี่ย แต่แต่เองก็เปลี่ยนแล้วนะ
เดี๋ยวใช้ไปมันน่าจะหายอยู่มั้งมันเหมือนกับมันยัง มันอะไรนะเหมือนติดในเหมือนขี้ฝุ่นที่อะไรเดี๋ยว เดี๋ยวต้องดูก่อนนะมันจะนั่นไหม งั้นก็ถอดมาเลยถอดอะไรตัวนี้พวกก็ใส่ใส่เข้าไปก็เปลี่ยนง่ายเปลี่ยนตัวนี้
อืม
เปลี่ยนง่ายอยู่หรอก ซีลคอเนี่ย ไม่เก็บโป๊ะน้ำน้ำมันที่ซึม
อืม
นี่ดันมาหลังดันมาหลังมันก็จะ หมุน ตุ้งชิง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  มันต้อง
รอบแรกไม่หมุนเนื่องจากสยันเอากาวไปแอบแอบเอากาวไปอุดรูแล้วว่า ตอนแรก
กาวไปอุดไอ้รูนั้น
<laughs>
อุดรูมันอุดปุ๊บโอ้ถอดฝา ถอดฝานี่มาแคะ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  นี่ว่าทำไมน้ำมันมันไหลเข้าทางนี้คืนมันไม่ไหลออก กาวอุดตรงนี้แหละ อันนี้ก็โอเคแล้วก็เลยเก็บรอยรั่วรอยซึม ตรงนี้ก็ซึม ไปลองอัดดูก่อนแล้วก็ถ้าโอเคยังไงเราค่อยมาเปลี่ยนก็ถอด
อืม
ชุดนี้ถอดง่ายจะถอดชุดนี้แล้วก็ดึงฝาออกมาแล้วก็ ใส่ซีลเข้าไป แป๊บเดียวชั่วโมงหนึ่งแป๊บเดียวชั่วโมงหนึ่ง
นี่ขนาดแป๊บไหมเนี่ย
<laughs> หาแป๊บแล้วเนี่ยชั่วโมงหนึ่ง ปิดฝาน้ำมันก่อน ถังน้ำมันนี่ใส่น้ำมันได้สามถัง
อืม
คือสามถังเป๊ะๆเลยนะสามถังเนี่ยสิบแปดลิตรอะ
อ๋อสามถัง
ถังละสิบแปดลิตรน่ะจะได้สามถังเป๊ะๆเลย พอติดเครื่องไปมันจะเหลือประมาณนี้ ก็เติมได้อีกประมาณครึ่งถัง ก็เท่ากับว่าเรือนี้ประมาณถังถังสองถังสองถังครึ่ง นี่ก็มอออยแล้วก็ทำฝาปิดข้างตรงนี้ แค่นั้น อาจจะต้องทดรอบให้มันเร็วเอ้ยหรือว่ามันมันเร็วขนาดนี้ไหมหรือมันช้ากว่านี้
ปกติเขาว่านิวฮอลแลนด์อ่ะมันจะช้า
ไม่ไม่ไม่ ไอตัวอัดนี้มันมันช้าไหมหรือว่ามัน หรือมันต้องเร่งรอบให้มันเร็วกว่านี้หรือเปล่าไม่
มัน แต่ตอนที่เราไปดูมันก็ไม่ได้เร็วขนาดนี้นะยัน ไหน
มาเลยนี่มันใหญ่ไปมันช้า
ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนให้เรือเป็นไร สิบนิ้วเดียวสิบนิ้ว
อู้ สิบนิ้วไม่ใช่จะเร็วไปนี่
เร็วไปแล้วก็อยู่กับ control เด้
คนโทนก็ไปตามมือเลย
ก็จะให้สิบสอง สิบสองก็มีนะมาเลยสิบสองไม่จะเอามาใส่ แต่สายพานนี่จะเสียนะสายพานต้องเปลี่ยนใหม่ ถ้าเป็นสิบสองก็ ไม่รู้ดิ โอ้ซึมเยอะเหมือนกัน
อืม
ซึมเศร้าเหงาสวง เดี๋ยวใครดูก่อนนะจะเปลี่ยนเป็น ทำไมสิบนิ้วก็สิบสองนิ้วอ่ะตัวเนี้ย
อืม
ลดมาประมาณสองนิ้ว ก็เร็วอยู่นะ ตัวนี้ก็โอเคนะ
อืม อันนี้ก็หมุนปกติ
ไม่มีปัญหาอะไร ดีแล้ว
ชุดมัดก็ปกติ
ชุดมัด ชุดมัดชุดมัด ไปดูก่อน ยกคอก็โอเคใส่ตัวนี้ก็ได้แล้ว
<laughs> ก็บอกตัวแรกไหม
ออกตัวแรกไม่คือเลยซีมาดูน้ำก่อน โอ้น้ำร้อนอยู่ ร้อนจีเลยนะ
อืม
ร้อนจีหรอมั้งร้อนจีเคยล้วงได้วะ
อืมขนาดบอกวันจีนะเอาไปจุ่มอย่างนั้น
อุ่นๆ ประมาณไม่ถึงน้ำมาม่าหรอก
<laughs>
ตัวนี้ก็เสร็จแล้วเราทำตัวนี้กันตัวนี้แล้วก็กันมันสั่นนี้
กันสั่นนะ
แต่สั่นถ้อยเสียก็ต้องดึงลงข้างล่าง ก็หม้อกรองตัวนี้ แล้วก็ถ้อยดีก็ต้องวิ่งไปหาที่โผล่ตัวอื่น
อืม อืม
อาจจะโผล่ข้างในนั่นแหละด้วยกันตัวนั้น หาที่วางถังน้ำมันก่อน ค่อยโผล่ข้างในนั้น แล้วก็ เดี๋ยวเก็บพวกรอยซึมรอยอะไรดีก่อน ก็โอเคไม่นาน ตอนนี้
อืม
กี่ทุ่มแล้ว
สี่ทุ่มกว่าแล้วเนี่ยตอนนี้
อันนี้กี่นาทีแล้ว
ฮะ ยาวแล้ว
แล้วแล้ว
จ้ะ
โอ้ ไม่ต้องไปกินข้าว อาบน้ำ
พักผ่อนก่อน
พักผ่อนก่อนวันนี้ก็ได้ลองปั๊มหน่อยแค่ ปั๊มตอนแรกคิดว่าแต่มันจะไม่หมุนแล้วเอ๊ะเป็นไรวะคิดดูก่อน
ก็จะได้ตีกันไปรอบหนึ่ง
ไป เอามันนั่นไหนนะมันอุดนะ กาวผมทากาว
กาว
ทากาวดำแล้วคราวนี้ดักกาวดำมันไปอุดรู รูเล็กนิดเดียวอุดรูไว้คราวนี้มันก็ไม่หมุน แต่นี่มันหมุนปกติแล้วโอเคแล้วได้ครับเปลี่ยนมอเล่ก็ เร็วแล้วแรงนะเร็วแรงทะลุนรก
สิ่งเลยบอกคะนี่
อืม จากที่นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสอเจริญพัฒนาด้วยนะครับ มืดแล้วนะครับ ดึกแล้ว หิวข้าวแล้ว <laughs> ไปแล้ว สวัสดีครับ <laughs>